ธันญ่า อาร์สยามโพสต์อีกรอบไม่ขอรับผิดชอบอีกแล้ว ธันญ่า อาร์สยามโพสต์อีกครั้งหลังแม่ทักยืมเงิน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักร้องสาว ธันญ่า อาร์สยาม ได้เคยออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโพสต์เตือนทุกคนหลังแม่ทักไปขอยืมเงิน จนติดหนี้และต้องตามไปจ่ายเป็นล้านและไม่มีทางอื่นแก้ไขแล้ว เลยวอนขอความร่วมมือจากทุกคนอย่าให้แม่ยืมเงิน ล่าสุดวันที่ สิบสี่ สิงหาธัญญาได้ออกมาโพสต์อีกครั้งโดยระบุว่ามันคงต้องเกิดขึ้นอีกครั้งจริงๆ ขอโทษผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือทุกท่านที่แม่หนูไปทักไปยืมเงิน ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าหนูไม่ได้เดือดร้อนอะไร หากแม่ทักไปบอกว่าหนูไม่มีเงินขอยืมใคร ขอใครอย่าให้ยืม หนูขอไม่รับผิดชอบนะคะ และหนูได้ให้เงินแม่เป็นเงินเดือนโดยเดือนละ สามหมื่น ทุกๆเดือนทำหน้าที่ลูกอย่างดีมาตลอด ไม่เคยขาดตกบกพร่อง เลือกที่จะทำแบบนี้อีกครั้ง ขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ จะพยายามรักตนเองและเดินหน้าต่อให้ไหวเหมือนทุกครั้งตลอดสี่ปีที่เกิดขึ้นมาตลอด